อัปเดตข่าวสื่อทั่วโลกแตกตื่น ตีข่าวใครก่อนดี ระหว่างลิซ่ากับเทเลอร์สวิฟต์แย้มขึ้นเทรนด์ Weibo สบายๆ ชี้ความจริงบอกแบบนี้ค่ะ สวัสดีทีมแม่ๆชาวรีทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวสั้นใจฟูกันหน่อยค่ะ กับความสวยอู้หูกันหนักมาก อย่างที่ทราบกันนะคะว่ามีแฟนๆได้แชร์ทั้งคลิปและวิดีโอบนโซเชียลมีเดียที่น้องลิซ่าโผล่ไปชมคอนเสิร์ตของนักร้องสาวมากความสามารถเทเลอร์สวิฟต์ค่ะที่สิงคโปร์วันที่ 2 ลิซ่านะคะ ไปดูคอนเสิร์ตของเทเลอร์สวิฟต์นี้คือทำฮือฮาไปทั่วโลกจริงๆ สื่ออินเตอร์ สื่อไทย สื่อเกาหลีใต้ ก็คือลงข่าวนี้กันหนักมากแบบไม่หวาดไม่ไหวนะคะ พาดหัวข่าวในฉบับของตนเอง ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ เยอะจริงไรจริงนะคะ ซึ่งกลับความสวยของน้องลิซ่านี้กินกันไม่ลงนะคะ ความสวยจิกกล้องออร่าพุ่งกระจายนะคะ ระหว่างรอเจ้าของคอนเสิร์ตขึ้นเวทีนะคะน้องลิซ่าก็เดินทั่วฮอลล์ค่ะ แฟนๆก็สามารถแชะรูปภาพและวิดีโอกันมาได้หลากหลายมุม ความสวยนี้ถ่ายมุมไหนก็รอดเอาอยู่ทุกลุคจริงๆค่ะ ก็คือยิ้ม friendly หมดไม่สนใครค่ะ เรื่องนี้ถึงขั้นขึ้นเทรนด์โลก เทรนด์ในประเทศไทย รวมถึงเทรนด์ฮิตใน Weibo นะคะ กับเนื้อหาอันดับต้นๆ ก็บอกว่าลิซ่าและเทเลอร์สวิฟต์ค่ะ ขึ้นเทรนด์อันดับที่ 1 ใน Weibo หลังจากที่ลิซ่ากับเทเลอร์สวิฟต์ได้เจอกันหลังเวที เรามาดู react ชาวเน็ตโลกกันบ้างนะคะ ว่าจะมีความคิดเห็นเป็นในทิศทางไหนกันบ้าง ซึ่งก็ได้มาแสดงความคิดเห็นผ่านสำนักข่าวต่างๆนะคะ ต่างก็บอกว่า โอ้แม่เจ้าลิซ่าเจ้าแม่ engage บุคคลสำคัญกับศิลปินดังระดับโลกลิซ่าสวยน่ารักมากเสน่ห์ออร่าสุดๆ สื่อต่างก็งงว่าจะตีข่าวใครก่อนดีระหว่างลิซ่ากับเทเลอร์สวิฟต์ลิซ่าสวยสุดๆ ต่างทำให้ผู้คนสนใจได้หนักมาก กับความอิสระมันดีแบบนี้นี่เองลิซ่า enjoy สุดๆลิซ่ากลายเป็นสาวสวยเซ็กซี่ของมามิลิซ่าสวยน่ารักมาก สวยแบบฉบับสะกดจิตลิซ่าความอิทธิพลกับเทเลอร์สวิฟต์เชิญไปดูคอนเสิร์ตเองกับตัว สุดยอดมากๆ เป็นภาพที่น่ารักมากแบบสนิทสนมกันสุดๆลิซ่าเป็นคนสวยที่มีเสน่ห์ออร่าพุ่งจริงๆ ฉันภูมิใจในตัวลิซ่า เธอเก่งสวยมีความสามารถ เป็นรูปคู่ที่ต้องบันทึกไว้กับประวัติศาสตร์วงการเพลงกันเลยทีเดียว แฟนๆที่อยู่ที่นั่นโชคดีมากที่ได้เจอลิซ่า มีแฟนคลับที่นั่นช็อกด้วยเมื่อเจอกับลิซ่า ลิซ่าสวยมาก สนุกสนาน happy มาก ออร่าพุ่งกระจายมากแม่ เป็นรูปภาพที่สวยหาดูได้ยาก ลิซ่าใช้แคปชั่นที่บอกว่ารู้สึกสนุกสนานมากในคอนเสิร์ตของเธอ เทเลอร์สวิฟต์ ลิซ่าสวยมาก ถ่ายรูปกับเทเลอร์สวิฟต์ตุยแล้วแฟนๆ สวยมากๆลิซ่า FC ตัวจริง วลีเด็ดที่ว่า ถ้าเธอเป๊ะ ฉันก็ต้องเป๊ะ สวยมากๆ ลิซ่าหน้าเด็กมาก หน้าขาวใส ออร่าพุ่งกระจายสุดๆ ลิซ่าคือหญิงสาวที่ดีที่สุด ลิซ่าเรารักคุณมากที่สุด ลิซ่าคุณเป็นที่รักของทุกคน และลิซ่าเราภูมิใจในตัวคุณตลอดไป นี่ก็คือเป็นคอมเมนต์บางส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ที่ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านพาดหัวข่าวในฉบับต่างๆนะคะ ก็มาฝากทุกคนกัน ถ้าใครมีข้อมูลหรือว่าเรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแชร์เรื่องราวกันได้สำหรับความเคลื่อนไหวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ